ดูฮะเนโต้ เข้าซ้ายดึงยึกยักแล้วกดด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้ย คมจัดนะลูกแบบนี้นะ โอ้และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกแล้วว่าวันนี้ก็จะมาจัดให้ทุกคนดูกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวนักเตะนะแล้ววันนี้จะมาจัดในส่วนของเปโดเนโต้นะผมตอนแรกผมจะ train มาเป็น25แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ก็เลยจัด24เม็ดส้มมาแล้วกันนะตัวนี้ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ180กว่าล้านนะทุกคนนะที่ผมจัดมานะราคามันลงอยู่ตอนนี้นะใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะผมนะบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะโอเคเดี๋ยวมาสรุปภาพรวมกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะเปโดเนโต้ในตำแหน่ง RW เนี่ย OVR 104 นะฝีเท้าให้มาถึง150นะฮะการยิง121ส่งบอล106เลี้ยงบอล143ตั้งรับ43แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยให้มาถึง79นะไม่ได้เยอะนะนี่คือน้อยนะ โอเคนะผมตำแหน่งที่ให้มาเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็น RM แล้วก็ขยับมาเล่นเป็น ST ได้ด้วยนะ skill ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับผมก็จะเป็นสไตล์ LW แล้วก็ RW ทั่วไปนะก็มีให้เป็นในส่วนของ สายฟ้านะแล้วก็มีทางด้านของเลี้ยงบอลนะตอนนี้ผมอัพก็เป็นสายฟ้า3เลี้ยงบอล1แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของ ลอมดอยเตอร์มานั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นการเร่งความเร็วมาด้วยนะ แล้วก็พลังงานเนี่ยเสียดายนะผมนะตอนแรกนึกว่าจะมา4ดาวครึ่งสุดท้ายเป็น4ดาวแล้วก็ถ้า skill 4ดาวนะฮะพลังงานด้านในไส้ในประมาณนี้เลยทุกคนนะนี่คือ train เม็ดส้มนะ ก็เอาเรื่องอยู่ฮะการเร่งความเร็วเนี่ย138นะบวกอีก25นะแล้วก็ผมอัพเป็นในเชิงแบบเป็นสายแบบเลี้ยงบอลนะแล้วก็ฝีเท้าประมาณนี้นะ การยิงก็อาจจะบวกมาแค่127บวก10ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะ คุณสมบัติ work rate ก็ผมเป็นอัตราการบุกสูงปานกลางนะแล้วก็เป็น skill เพิ่มเติมเนี่ยไม่มีเลยทุกคนนะแปลกเหมือนกันนะเปโดเนโต้นะให้มาแค่ความเร็วจริงๆนะตอนนี้ราคาก็180กว่าล้านใครจะจัดไปจัดกันได้เลยเดี๋ยวไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงจะโหดมากน้อยขนาดไหนเปโดเนโต้ไปจัดกันเลยครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาว่าในเกมกันนะผมเจอกับคุณ
Chelsea get the ball moving again.
โอเคฮะก็ ไปที่เนโต้ครับ
Can they get themselves together for a quick reply?
ผมนะ ถามว่ามีความเร็วไหมผมว่าเอาเรื่องอยู่ความเร็วนะ ตัวนี้นะเห็นว่าเวลาแบบผมแบบจะแบบเปลี่ยนเป็น speed แบบสับพุ่งๆอะไรเงี้ยก็พุ่งอยู่นะแล้วลองปั่นนะครับ ไม่ได้นะผมโอเคมาที่เนโต้ฮะ เนโต้ยังไงฮะ แต่ว่าสับก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูจังหวะต่อครับต่อก็ได้อยู่แต่ว่าแบบอาจจะบางไปหน่อยนะในความรู้สึกผมนะ ลองดูแล้วบางไปนิดนึงฮะ
Pedro Neto.
โอเค ก็ได้อยู่จริงๆอ่ะเนี่ยจังหวะสับก็คือแบบพุ่งอยู่นะ เนี่ยก็คือแบบวิ่งคือทีก็ฉีกก็หายอยู่อ่ะ เลนเช็คหน่อยปั่นซ้ายโอเค ท่านผู้ชมดูฮะ เปโดเนโต้ครับผมจากเชลซีฮะก็ถือว่าได้อยู่นะจริงๆนะ แต่อาจจะบางไปหน่อยแต่จังหวะสับพุ่งจังหวะ lane change ก็คือแบบไถไปได้อยู่นะ เนี่ยแล้วเอียงซ้ายปั่นก็คือก็ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแบบ skill ปั่นก็ยังปั่นได้อยู่นะท่านผู้ชมนะหนึ่งฮะ สับมาทีนึงนี่ เดี๋ยวดู fake shot หน่อย โอเคก็ได้อยู่ fake shot อีกทีนึง ปั่นซ้าย แบบ ดูฮะ ดูความเร็วฮะ ไปเองฮะเนโต้กระชากโอ้โหไม่ทันนะอาจจะต้องใช้พวกเตโออะไรเงี้ยหักเข้าข้างในโอเคนะผมต่อไปเป็นเกมที่2มาแล้วท่านผู้ชมนะ
For this game, so hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
ไปฮะกระชากทีนึงฮะเนโต้เจอแรดฟอร์ด ฟึบฟับมาทีนึง
Players waiting in the centre.
ไม่ได้หรอท่านผู้ชม โดนชน
Pedro Neto.
ต่อไข่ฮะ ปั่นด้วยซ้ายโอเค โอ้ย คมกริบฮะลูกนี้นะ อุ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ
Well, if we watch this again,
ดูฮะ เนี่ยแล้วสับมาจังหวะนี้แล้วปั่นแล้วหายเลยฮะ
take anything away from his superb individual goal.
โอ้โห ยกออกมาที่เนโตอีกแล้ว เนโตเข้าซ้ายอีกแล้วปั่นด้วยซ้าย เกือบได้ที่เนโตฮะเนโตสับมาเจอโนโนเนสยังไงเนโตล็อกเข้าซ้ายแล้วมุมเดิมปั่นด้วยซ้ายอีก ยังติดมือโป๊มะโอเคเนโตไปเองฮะมีความเร็ว ยังไงจังหวะนี้สับเข้ามาแล้วดึงออกซ้ายออกขวาสับเข้าซ้ายปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห จัดให้อีกแล้วครับผมเปโดเนโต้ฮะ โอ้จังหวะล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วดึงเข้าข้างถนัดฮะแล้วปั่นลูกนี้หายเลยฮะ
The time and space. You've got to question the defending.
เอาอีกแล้วฮะวิ่งทำทางไปแล้วนะ เนโต้จังหวะนี้ส่งย้อยๆมาที่เนโต้ดึงซ้ายแล้วปั่นเรียบร้อยอีกแล้วฮะ โอ้ยเข้าง่ายกลับมาที่เนโต้ฟุบฟับมาทีหนึ่งแล้วซ้ายเรียบร้อยอีกแล้วฮะ
And they'll
ดูฮะเนโต้เข้าซ้ายดึงยึกยักแล้วกดด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โห
Neto. And he's put that one away very nicely indeed.
คมจัดนะ ลูกแบบนี้นะ โอ้โหถือว่าไม่ได้มีดีแค่ลูกปั่นโค้งเนี่ย
Well, if we watch this again, it's all about the run.
ดูฮะฟึบฟับ มาแล้ว กดด้วยเท้าซ้ายเต็มข้อฮะ
You've got to question the defending, but I don't want to take anything away from his superb individual goal.
โอ้ยบอล ชนคาน ด้วยนะ โอเคฮะเนโต้ดูด้านขวาบ้างขวาลูกนี้ ขวาไม่ยกทีหนึ่งให้เนโต้พักแล้วปั่นเรียบร้อยฮะ
And he's got another. Two for the... Here we go.
แทงจังหวะนี้เนโต้กดด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โห
As he completes his hat-trick. A superb performance.
ดึงหลอกรอครับผมเนโต้มาแล้วจังหวะนี้ลูกชิป
Has to be. And that will ease any defensive worry.
เนโต้ปั่นด้วยซ้ายโอ้โหโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเปโดเนโต้ในตำแหน่ง RW นะทุกคนนะก็หลังจากที่ได้ลองไปเนี่ย Head to Head เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะตัวนี้นะเนี่ยจังหวะสับหลอกจังหวะคึงบอลจังหวะสปีดนะ ต่อไข่ lane change อะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะความรู้สึกผมนะสไตล์คล้ายๆซาร่านะเพราะว่าผมเคยใช้ซาร่ามาก่อนเนี่ยสไตล์เนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนิดนึงนะแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือเป็น4ดาวแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรู้สึกว่าเล่นมาเนี่ยตัวมันค่อนข้างบางนิดนึงแล้วก็เวลาจังหวะเติมเกมรุกเนี่ย work rate มันสูงก็จริงนะแต่ตัวมันไม่ค่อยเติมนะในความรู้สึกผมนะ AI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมเนี่ยตั้งแต่เล่นมานะถ้าเกิดว่าใครจะไปซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากได้แบบ ตัวที่แบบว่าครบเครื่องนิดนึงเนี่ยแล้วก็ปั่นซ้ายขวาได้ผมว่าซาร่าจบกว่านะตัว97ก็ได้นะราคาน่าจะถูกกว่าเยอะได้มั้ง ผมว่าคุ้มกว่าเนโต้อาจจะได้เร็วอย่างเดียวนะแต่ว่า เรื่องของแบบ ตัวมันบางแล้วก็จบสกอร์เนี่ยอาจจะไม่เท่าซาร่านะผมยังเอียงไปทางซาร่ามากกว่านะทุกคนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะให้ไปผมว่าให้ไปสักประมาณ5เต็ม10แล้วกันในส่วนของเปโดเนโต้นะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมโอเคฝากกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน